จะไปอาบน้ำแล้ว อยู่เฉยๆที่เจ้ามาถาโถมเจ็บ แม่จ๋าจะไปอาบน้ำแล้วอย่าจุกจิกแม่ <laughs> แม่จ๋าจะไปอาบน้ำแล้วนะ
นะ
นะคะ
ไม่อาบน้ำ
ทำไม
ไม่อยากอาบน้ำ
หนูชื่ออะไรคะ
เสื้อ
ชื่ออะไรคะ
ใหญ่
เด็กหญิงอะไรคะ
กินน้ำน้ำน้ำใหญ่
อ๋อ พูดเสียงดังๆสิคะ
กินน้ำน้ำใหญ่ค่ะ
อ๋อ แล้วบอกรักแม่ยังคะ
ยังไม่
แล้วก็อะไรต่อ
ไม่อยากอาบน้ำ
ไม่มีอะไรมาก
ไม่มีอะไรมาก
อยากบอกรักคุณแม่
บอกรักรักแม่ค่ะ
<laughs> รักคุณแม่มากค่ะ
เออบอก
<laughs>
เยอะเยอะเยอะรักแม่ค่ะ
ไม่คิดนอกใจ
รักเยอะใจ
<laughs> รักคนเดียวค่ะ
รักเดียวค่ะ
แล้วใครติงตองคะ
บ้าน
นี่ป้อนติงตอง ใครติงตองยกมือขึ้น
อ่า
อ่า ใครอยากไปโรงเรียนยกมือขึ้น
NIPPON
เออ ใช่เปล่า
ยันยันนี้เดี๋ยวไม่นิ้วนิ้วก็ลงให้
อ๋อ เดี๋ยวนิปป้อนร้องไห้ ก็นิปป้อนไม่ต้องร้องไห้ไงคะลูก ถ้าไปโรงเรียนไม่ต้องร้องไห้ไง เอาไหม
ไม่เอา
มัวตัว
อย่าลงเอาแม่
อ๋อ เดี๋ยวลองหาคุณแม่อีก ก็ไม่ต้องร้องสิลูก มัวซั่ว
เราแม่จ๋าเอานะที่